ในภาษาพม่าเองเนี่ยเรียกเมืองสุพรรณว่าสะพานบุ่ง สะพานบุ่งเนี่ยผมมีความรู้สึกว่า มันคล้ายๆคำว่าสะพานภูมิ
และจะผ่านศาลเจ้าทางด้านทิศใต้
มันจะมีลำน้ำที่มันเหมือนกับเป็นลำน้ำธรรมชาตินะครับ ผ่านมาทางบริเวณศาลเจ้าพ่อ มีทั้งแบบที่หนึ่งแล้วก็แบบที่สอง สวัสดีครับ คลิปเสียงสะท้อนอดีตคลิปนี้จะพาไปที่สุพรรณบุรีนะครับมันมีวัดร้างอยู่ในโรงเรียนกรรณสูตรสองวัด น่าสนใจว่าทำไมมันถึงไปตั้งอยู่ตรงนั้นแล้วมันสัมพันธ์กับเมืองโบราณยังไง สุพรรณบุรีนี่เป็นชื่อใหม่นะครับชื่อเดิมเข้าใจว่าเป็นชื่อสุพรรณภูมิที่ปรากฏในจารึกหลักที่หนึ่ง อาจารย์ปัญชลิตเคยตั้งข้อสังเกตว่าในตำนานมันมีพูดถึงเมืองพันธุมบุรีด้วย คำว่าพันธุมเนี่ยมันอาจจะเพี้ยนมาจากคำว่าพันภูมิหรือว่าสุพรรณภูมิก็เป็นไปได้
คำว่าสุพรรณภูมิเองเนี่ยถ้าเราดูเนี่ยนะครับจากฝั่งไทยเนี่ยที่เก่าที่สุดมันจะอยู่ในจารึกพ่อขุนรามนะฮะก็ใช้คำว่าสุพรรณภูมินะฮะพอหลังจากนั้นมาเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะเป็นจารึกลานเงินวัดสองคบซึ่งอยู่สมัยต้นกรุงศรีอยุธยาเนี่ย แต่คราวนี้ ชื่อที่ปรากฏอยู่ในเอกสารสมัยหลังเนี่ยซึ่งเป็นพระราชพงศาวดารที่เขียนย้อนขึ้นมาเนี่ย จะเริ่มมีการใช้คำว่าสุพรรณบุรี มาแทนสุพรรณภูมินะครับซึ่งสองชื่อเนี่ยผมว่าต่างกัน คือสุพรรณภูมิเนี่ย ผมคิดว่ามันเป็นชื่อของแคว้นหรือเป็นรัฐ ไม่ได้เป็นชื่อของเมืองนะฮะอีกอันหนึ่งเนี่ยถ้าเราดูเอกสารต่างประเทศเนี่ยในภาษาพม่าเองเนี่ยเรียกเมืองสุพรรณว่าสะพานบุ่ง นะครับสะพานบุ่ง สะพานบุ่งเนี่ยผมมีความรู้สึกว่า มันคล้ายๆคำว่าสะพานภูมิ นะฮะคำว่าสะพานภูมิเนี่ยเจอที่ไหน เจอในไตรภูมิ นะฮะแผนที่ไตรภูมิสมัยอยุธยากรุงธนบุรีเนี่ย จะมีแผนที่หลายฉบับที่เขียนชื่อเมืองสะพานภูมินะฮะอยู่ถัดมาจากแพรก นะครับซึ่งก็น่าจะเป็นชื่อของสุพรรณภูมิที่มันกล่อนมาแล้วชื่อนี้ ภายหลังเนี่ยนะครับผมคิดว่ามัน ถูกใช้ในลักษณะที่ว่าหนึ่งคือต้องแยกนะครับเป็นภาษาเขียนกับภาษาปาก นะครับภาษาเขียนเนี่ยอาจจะเป็นสุพรรณภูมิหรือสะพานภูมิแต่ภาษาปากเนี่ยชาวบ้านก็อาจจะเรียกสั้นๆว่าพันภูมินะครับซึ่งคำว่าพันภูมิเนี่ย พอใช้ไปนานๆเนี่ยมันมันเพี้ยนมันเป็นพันทูม นะเป็นทอทหารทอธงนะฮะแล้วก็กลายมาเป็นพันทุมแล้วก็กลายมาเป็นพันทุมบุรีซึ่งชื่อพันทุมบุรีเราก็จะไปเจออยู่ในพงศาวดารเหนือหรือว่าแม้กระทั่งตำนานพระปฐมเจดีย์ก็จะพูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะครับ
อันนี้เราเข้ามาที่โรงเรียนกรรณสูตศึกษาลัยนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรี โรงเรียนนี้นะครับ สร้างครอบ โบราณสถานที่เคยเป็นวัดเดิมอยู่ สองวัดนะครับ ก็คือวัดพริก แล้วก็วัดแห่งนี้นะครับที่เรามาชมกัน ก็คือวัดชุมนุมสงฆ์ เป็นวัดที่มีรูปแบบศิลปกรรมเจดีย์แบบลังกานะครับ แต่ว่ามีความเฉพาะตัว จะประกอบด้วยชุดฐานบัวสามชั้นนะครับ ในขณะที่อยุธยาจะใช้ฐานบัวเพียงชั้นเดียว เป็นไปได้นะครับว่าเนื่องจากสุพรรณ คุ้นชินกับการสร้างฐานบัวสามชั้นมาก่อน เมื่อรับคติลังกาเข้ามาก็ใช้ความคุ้นชินเดิมหรือว่าคติเดิมปรับให้เข้ากับเจดีย์ทรงระฆังแบบลังกา ที่วัดชุมนุมสงฆ์เนี่ย มันน่าสนใจตรงที่มันเป็นคติพุทธเถรวาทลังกาแต่ว่ามันมีความเป็นท้องถิ่นสูงนะครับเจดีย์ทรงนี้ที่จริงมันเกิดขึ้นตั้งแต่ที่นครศรีธรรมราชวัดพระธาตุแล้วใช่ไหมครับพุทธศตวรรษที่สิบแปดแล้วมันก็ปรากฏเจดีย์ช้างล้อมที่สุโขทัยช่วงพุทธศตวรรษที่สิบเก้า จากนั้นในอยุธยาก็ปรากฏเจดีย์แบบนี้นะครับที่วัดมเหยง เจ้าสามพระยาเนี่ยรับตรงมาจากลังกาแล้วก็มาสร้างวัดเพื่อนำพระสงฆ์จากลังกามาบวชต่อให้กับพระที่อยุธยานะครับแล้วก็เกิดเป็นเจดีย์ทรงนี้ คราวนี้สุพรรณเนี่ยเข้าใจว่าช่วงนั้นเนี่ยกลายเป็นส่วนหนึ่งของราชธานีอยุธยาไปแล้ว ก็เลยสร้างแบบคล้ายๆกันเห็นได้จากมาลัยเถาสามเส้นที่มันอยู่ทางด้านบนนะครับแต่ว่าท่อนล่างมันยังเป็นลักษณะที่เป็นบัวกลมสามชั้นแบบสุพรรณอยู่เลย มันสะท้อนให้เห็นถึง ความมีขนบท้องถิ่นของเมืองสุพรรณเองนะครับที่รับเฉพาะท่อนบนแต่ว่าท่อนล่างยังมีลักษณะเฉพาะของตัวเอง วัดนี้มันมีกรุด้วยนะครับ หลักฐานที่พบในกรุเนี่ยทำให้ผมนึกถึงของที่เจอในวัดราชบูรณะ แต่ว่า ช่วงเวลามันน่าจะใกล้เคียงกันคือในสมัยแผ่นดินเจ้าสามพระยาหรือว่าหลังจากนั้น มีอีกวัดหนึ่งด้วยนะครับชื่อว่าวัดพริก อยู่ลึกเข้าไปจนกระทั่งแปลกใจว่าทำไมถึงมาอยู่ตรงนี้ คือทั้งไกลจากตัวเมืองแล้วก็ทั้งไกลจากวัดป่า ตรงนี้นะครับคือพี่สมยศเนี่ยเขาก็ศึกษาลำน้ำโบราณก็พบว่าที่จริงมันเคยมีลำน้ำโบราณนะครับที่มาจากวัดพระศรีผ่านทางวัดมะนาวกำแพงเมืองแล้วก็มาถึงที่วัดพริกแห่งนี้
คือคลองตรงบริเวณนั้นจะมีสองคลองคือคลองเส้นหนึ่งซึ่งชัดเจนอยู่ปัจจุบันคือคลองที่ไปวัดป่าที่ว่าคลองวัดป่าเลไลที่ว่าไปตรงไปเลยและอีกเส้นหนึ่งซึ่งก็มีที่ว่าเรียกกันว่าคลองตลาด
ครับ
และจะผ่านศาลเจ้าทางด้านทิศใต้ แล้วก็จะไปโผล่ตรงประตูเมืองตรงคูเมืองตรงโรงสูบน้ำ ตอนนี้จะมีคลองอยู่ อันนี้คลองถึงคูเมืองแล้ว แล้วที่คลองที่สำคัญที่ว่าที่อาจารย์ถามว่าผ่านไปวัดพริกไปวัดป่าเนี่ยมันก็มีสองข้อมูลบอกว่ามีคลองตรง ใกล้ๆวัดป่าอยู่เส้นหนึ่งหลังบิ๊กซี และอีกเส้นหนึ่ง ก็มีคลองเรือ
อันนี้คือแม่น้ำท่าจีนหรือแม่น้ำสุพรรณบุรีนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็น เมืองโบราณสุพรรณ วัดพระศรี แล้วก็วัดประตูสาร จากวัดประตูสารเนี่ยมันจะมีทางตรงเป็นลำน้ำขุดไปถึงวัดป่าเลไลเลย แต่ว่าอันนี้เข้าใจว่ามันขุดในสมัยช่วงหลัง อีกเส้นหนึ่งก็คือมันจะมีลำน้ำที่มันเหมือนกับเป็นลำน้ำธรรมชาตินะครับ ผ่านมาทางบริเวณศาลเจ้าพ่อ แล้วก็ บริเวณป้อมโบราณ แล้วก็ผ่านมาทางหลังบิ๊กซี แล้วจากหลังบิ๊กซีก็เข้ามาในเขตวัดพริก ถ้าจะขยายให้ดูนะครับ ก็จะเห็นว่าตรงนี้ก็คือส่วนที่มันเป็นป้อมโบราณ แล้วก็จะมีแนว มาตามหลังบิ๊กซี แล้วก็แนวนี้ก็จะเข้ามาในเขตโรงเรียนกรรณสูตร ในโรงเรียนกรรณสูตรทางด้านหน้าจะมี วัดชุมนุมสงฆ์ ส่วนทางด้านหลังนี่จะมีวัดพริก วัดพริกสภาพพังทลายไปแล้ว แต่พอเราดูข้างบนเห็นไหมครับ มันจะเหมือนกับเคยมีการบูรณะ เดิมเนี่ยมันเหมือนกับมีร่องรอยการทำเป็นลวดบัวอยู่สองเส้น ไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าเป็นอะไรนะครับ ตรงนั้น แล้วต่อมาเนี่ยมีการพอกทับลงไป เพราะฉะนั้นเจดีย์เนี้ย น่าจะมีการสร้าง แล้วก็น่าจะมีการบูรณะอีกคราวหนึ่ง โดยรวมน่าจะเป็นเจดีย์ทรงปราสาทนะครับ ชั้นล่างมันมีฐานสี่เหลี่ยม อาจจะมีพระพุทธรูปล้อมสี่ทิศก็เป็นไปได้ แล้วก็ถัดขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งเนี่ยอาจจะมีพุทธรูปล้อมอีกชั้นหนึ่งเป็นแปดทิศหรือว่าอยู่ในผังกลมหรือเปล่า แล้วถัดขึ้นไปถึงจะเป็นองค์ระฆังนะครับสเก็ตภาพเอาไว้ แต่ว่ามันเป็นไปได้หลายแบบนะครับ มีทั้งแบบที่หนึ่งแล้วก็แบบที่สอง ตอนนี้ผมสงสัยว่าในละแวกนี้คือวัดพริกวัดชุมนุมสงฆ์แล้วก็วัดป่าเลไลมันน่าจะเป็นเขตอรัญญิกของเมืองสุพรรณโบราณหรือเปล่า คือเมืองสมัยก่อนนะครับ มันจะมีสองเขตก็คือเขตวัดเมืองกับเขตวัดป่า แล้วก็ที่สุโขทัยก็มีนะครับศรีสัชนาลัยก็มีกำแพงเพชรก็มี ที่สุพรรณก็เหมือนกับจะเป็นคติแบบแผนเดียวกันนะครับ คือมีเขตวัดเมืองกับวัดป่า แล้วแถบเนี่ยมันก็ห่างออกมาประมาณกิโลหนึ่งหรือว่าห้าร้อยคันธนู ซึ่งมันเป็นไปตามคัมภีร์ของลังกาด้วยนะครับ ที่เขาจะกำหนดเขตวัดป่าห่างออกมาจากวัดเมืองประมาณห้าร้อยคันธนู ถ้าสมมุติว่าเป็นแบบนั้นจริงเนี่ยพื้นที่ตรงนี้ควรจะต้องอนุรักษ์เอาไว้เหมือนกันนะครับ สุพรรณเนี่ยเขากำลังทำแผนแม่บทในการพัฒนาเชิงอนุรักษ์เมืองโบราณสุพรรณบุรีนะครับคล้ายๆกับที่กำแพงเพชรแต่ว่ามันต้องปรับให้เข้ากับภาวะสมัยใหม่นะครับ คราวนี้ผมก็เลยคิดว่าน่าจะต้องมีการอนุรักษ์ทั้งสองเขตหรือเปล่า คือเขตเมืองวัดพระศรีวัดพระรูปและก็เขตอรัญญิกวัดป่าเลไลวัดชุมนุมสงฆ์แล้วก็วัดพริกตรงนี้เพื่อที่จะทำให้คนรุ่นหลังนะครับพอที่จะเห็นภาพของสังคมโบราณมากขึ้นเป็นสังคมที่มีการแบ่งเขตพื้นที่อยู่อาศัยเป็นสองส่วนคือเขตวัดเมืองแล้วก็เขตวัดอรัญญิกหรือว่าวัดป่าแห่งนี้